AI Podcast. Worldwide.
ลองทายกันดูไหมครับว่า ทั่วโลกตอนนี้เนี่ยมีคนเป็นโรคสมองเสื่อมอยู่เท่าไหร่ คำตอบคือราวๆ50 ล้านคนครับ แล้วตัวเลขนี้เขาว่าอาจจะพุ่งเป็น 3 เท่าเลยนะ ในอีกไม่ถึง 30 ปีข้างหน้า
โห เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ตามรายงาน World Alzheimer's Report เลย แต่ก็นั่นแหละครับ บางแหล่งก็บอกว่าตัวเลขจริงอาจจะเยอะกว่านั้นอีก
เป็นภาวะที่น่ากังวลมากจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะในสังคมที่ผู้สูงอายุเยอะขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ ซึ่งก็น่าสนใจนะคะที่หลายคนมองว่า AI เนี่ย อาจจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่เข้ามาช่วยเรื่องนี้ได้
ใช่เลยครับ เห็นว่าที่ออสเตรเลียเขาจริงจังกับเรื่องนี้มาก ดีเลยครับแบบนี้ ต่อไปเราอาจจะได้ทำงานกันยาวๆถึง100 ปีก่อนเกษียณ สมองยังดีอยู่
ก็น่าจะดีนะคะ ถ้าทำได้จริง
AIHW หรือสถาบันสุขภาพและสวัสดิการแห่งออสเตรเลีย ที่น่าสนใจคือพอดูข้อมูลแล้วเนี่ย มันชัดเลยว่าเขาไม่ได้แค่พูดเรื่อง AI ลอยๆ นะครับ แต่เหมือนกับว่าเขากำลังยกเครื่องเรื่องข้อมูลครั้งใหญ่ก่อนเลย เป็นแผนยาว 10 ปีเลยทีเดียวทำไมเขาถึงเน้นตรงนี้ก่อนล่ะครับ
ก็เพราะว่าออสเตรเลียเขาเจอปัญหาผู้สูงอายุเยอะมากก่อนเราค่ะ คือมันเร็วมาก ภาวะสมองเสื่อมเลยกลายเป็นวาระแห่งชาติไปแล้ว งานวิจัยจาก PubMed ที่ว่าเนี่ยก็ชี้เหมือนกันค่ะว่า AI น่ะมีศักยภาพสูงมาก ที่จะเป็นระบบสนับสนุนการตัดสินใจทางคลินิก หรือที่เขาเรียก CDSS นะคะ Clinical Decision Support Systems นะคะ
อ๋อ เหมือนเป็นผู้ช่วยหมอวิเคราะห์วินิจฉัยโรคอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทำให้แม่นยำขึ้น แต่ประเด็นคือตอนนี้ AI ส่วนใหญ่มันยังเน้นแค่เรื่องการวินิจฉัยเป็นหลักเลยค่ะ ยังไม่ใช่การดูแลทั้งหมด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมีแววดี มีศักยภาพ แต่ยังไม่ได้เอามาใช้จริงจังเต็มที่ เพราะเหมือนยังมี อุปสรรคอยู่
ถูกต้องค่ะ ส่วนใหญ่มันยังอยู่ในช่วงพัฒนาแล้วก็ทดลองใช้กันอยู่ ความท้าทายมันมีหลายด้านเลย ทั้งฝั่งเทคนิค อย่างเรื่องข้อมูลพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับ AI เนี่ย มันยังไม่พร้อม ยังไม่พอ ต้นทุนก็ยังสูงอยู่ แล้วก็ประสิทธิภาพของตัวอัลกอริทึมเองก็ยังต้องพัฒนาต่อเรื่อยๆค่ะ
อืมครับ
แล้วก็มีฝั่งคนกับระบบด้วย อย่างเรื่องความน่าเชื่อถือ ความไว้วางใจใน AI เนี่ยก็ยังเป็นคำถามอยู่ การตีตราทั้งตัวโรคเอง แล้วก็เรื่องเทคโนโลยีอีก ระบบบริการสุขภาพเขาก็ยังแบบว่า กระจัดกระจายไม่ได้เชื่อมกันดีพอ แถมวิธีการลงรหัสข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยก็ยังไม่ค่อยเป็นมาตรฐานเดียวกันเท่าไหร่ค่ะ
โหฟังดูแล้วปัญหาเรื่องข้อมูลนี่เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ ทั้งไม่พอไม่เชื่อมกันไม่เหมือนกันอีก พอเจอความท้าทายพวกนี้ โดยเฉพาะเรื่องข้อมูลที่ไม่พร้อม ออสเตรเลียเขาเลยมองว่าต้องแก้ที่ต้นเหตุเลยใช่ไหมครับ ถึงได้เกิดเป็นแผนระยะยาว 10 ปี อันนี้ขึ้นมา National Dementia Data Improvement Plan
ใช่เลยค่ะ แผนนี้คือการยกเครื่องข้อมูลเกี่ยวกับภาวะสมองเสื่อมทั้งระบบเลยค่ะ เป้าหมายหลักๆก็คือ 1. ต้องรู้ให้ได้ก่อนว่า จริง ๆ แล้วมีคนเป็นโรคนี้มากน้อยแค่ไหน ทั้งความชุกและอุบัติการณ์ 2. คือต้องเก็บข้อมูลในกลุ่มที่อาจจะตกหล่นง่าย เช่น กลุ่มชนเผ่าพื้นเมือง หรือกลุ่มคนที่มาจากหลากหลายวัฒนธรรมที่เรียกว่า CALD นะคะ ให้ดีขึ้น แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือ การเชื่อมโยงข้อมูลหรือ Data Linkage
อ๋อ การเชื่อมโยงข้อมูลนี่เหมือนกับทำให้ข้อมูลสุขภาพคนไข้คนเดียวกัน จากโรงพยาบาล จากศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ หรือแม้แต่ข้อมูลการเสียชีวิต มันเชื่อมกันได้หมด เห็นภาพรวมจริง ๆ ไม่ใช่ต่างคนต่างเก็บข้อมูลในที่ของตัวเอง
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย แล้วก็ต้องทำให้ข้อมูลมันสอดคล้องกันด้วย หรือ harmonization คือต้องสร้างเหมือนภาษากลาง หรือมาตรฐานข้อมูลอย่าง Dementia National Best Practice Dataset NBPDS ขึ้นมา เพื่อให้ทุกที่ใช้เหมือนเหมือนกัน คอมพิวเตอร์หรือ AI ถึงจะเอาไปวิเคราะห์ต่อได้ง่ายขึ้นค่ะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนสร้างถนน สร้างระบบพื้นฐานข้อมูลให้ดีก่อน แล้วค่อยเอารถยนต์ไฮเทคอย่าง AI มาวิ่งทีหลัง แล้วเขามีโครงการอะไรที่เป็นรูปธรรมออกมาบ้างไหมครับ ในการสร้างฐานข้อมูลอันนี้
มีหลายโครงการเลยค่ะ อย่างเช่น National Center for Monitoring Dementia หรือ NCMD อันนี้เป็นศูนย์กลางติดตามข้อมูลระดับชาติเลย หรือ Australian Dementia Network หรือ ADNET Clinical Quality Registry อันนี้ก็จะเก็บข้อมูลผู้ป่วยที่เพิ่งวินิจฉัยโดยเฉพาะเลยค่ะ
อืมครับ
ก็คือพยายามสร้างฐานข้อมูลให้ดีขึ้นนั่นแหละค่ะ แม้ว่าจะมีประเด็นท้าทายอยู่บ้างอย่างเรื่อง การเปลี่ยนระบบประเมินผู้สูงอายุใหม่ที่เรียกว่า ANACC เนี่ย อาจจะทำให้ข้อมูลสุขภาพบางส่วนมันหายไป แต่เขาก็มีความพยายามจะใช้ AI มาช่วยในการเข้ารหัสข้อมูลทางการแพทย์ หรือ AI for coding ให้มันแม่นยำขึ้นด้วยนะคะ
อ๋อ ใช้ AI มาช่วยจัดการข้อมูลเลย
ใช่ค่ะ พอข้อมูลมันดีมากๆแล้วเนี่ย อนาคตอาจจะไปถึงขั้นสร้างคู่แฝดดิจิทัล หรือ digital twins ของผู้ป่วยแต่ละคนได้เลย เพื่อจำลองการรักษาเฉพาะบุคคล ซึ่งในงานวิจัย PubMed ก็พูดถึงแนวคิดนี้อยู่เหมือนกันค่ะ
ว้าว ออสเตรเลียเขาจริงจังมาก วางแผนเรื่องข้อมูลกันเป็น 10 ปีเลย การเตรียมข้อมูลให้พร้อมนี่มันสำคัญสุดๆ จริง ๆ นะครับสำหรับการนำเทคโนโลยีอย่าง AI มาใช้แก้ปัญหาสังคมผู้สูงอายุในระยะยาว ถือเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆครับ โดยเฉพาะสำหรับบ้านเรา และก็ประเทศอื่น ๆ ที่กำลังเจอความท้าทายเรื่องสังคมสูงวัยเหมือนกัน ว่าการเตรียมข้อมูลให้พร้อมเนี่ยมันสำคัญแค่ไหน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อนะคะ จากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย นอกเหนือจากเรื่องเทคนิค เรื่องข้อมูลแล้ว ความท้าทายที่แท้จริงอ่ะอาจจะอยู่ที่ว่าเราจะผสมผสาน AI เข้ากับการดูแลที่ยังคงเน้นความเป็นมนุษย์ ความเห็นอกเห็นใจได้ยังไง และจะสร้างความไว้วางใจ ลดการตีตราที่มันเกี่ยวกับทั้งตัวภาวะสมองเสื่อมเอง แล้วก็เทคโนโลยี AI ในสังคมได้ยังไง อันนี้น่าจะเป็นคำถามใหญ่ที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปค่ะ
เป็นคำถามสำคัญที่ต้องขบคิดกันต่อจริง ๆ ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้ ติดตาม Podcast สรุปข่าว AI รอบโลกธุรกิจตอนต่อไป 7 โมงเช้าทุกวันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
AI. Podcast. Worldwide.